ถ้าณตอนนี้เนี่ยราคาที่ย่อตัวลงมาผมว่ามันเป็นโอกาสมากกว่ามันไม่ได้ถึงว่าโอ้โหจะถล่มทลายกันขนาดนั้นเรายังมองว่ายังมีแนวโน้มที่สดใสนะครับถึงแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจเงินเฟ้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังดูกดดันภาพรวมตลาดแล้วก็เรื่องของการ consumer spending พอเราโตมากขึ้น เรื่องของการที่เราจะเติบโตให้ได้เรทเท่าเดิมในปีก่อนมันก็ค่อนยาก challenge ขึ้นนะครับ
JMART JMART เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่ม ไอ ซี ที ด้วยใช่ไหมครับคุณเบน
ถูกต้องครับ
นะคำถามเยอะ
ถึงแม้ว่าธุรกิจเขาจะหลายอย่างมากเลยนะฮะตอนนี้ ไอซี
ครับ
ที เขาอาจจะมีรายได้และกำไรแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่ามันมันยังอยู่ในกลุ่ม ไอ ซี ที ครับ
นะแต่คำถามมาเยอะมากเลยครับ นะ Outlook หรือมุมมองของ
ครับ
เอฟ เอส เอส ไอ เอ ที่มีต่อ JMART เอาตัวแม่ก่อนนะ เพราะว่าตัวแม่เนี่ย นะราคาเคยขึ้นไปแถวแถวหกสิบกว่าบาทแล้วมันก็ย่อลงมา แนวสองวันทำการหลังเนี่ยย่อทั้งกลุ่มเลยอ่ะจนคุณผู้ชมแฟนๆรายการสงสัยว่าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับกลุ่ม JMART หรือเปล่ามันไม่ดีแล้วหรือเปล่าลงเล่นลมกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากรู้มุมมองก่อนว่ายังมองดีหรือมองไม่ดียังไงสำหรับ JMART ครับคุณเบนครับ
ครับ สำหรับเรานะครับถ้ามุมมองของเราเนี่ยถ้าเป็น recommendation เรายังคงแนะนำซื้อนะครับบนราคาเป้าหมายหกสิบสองบาทนะครับถ้าเกิดว่าพูดตามตรงก็คือมันชน target เราพอดีนะครับ JMART เนี่ยมันขึ้นไปชนแถวๆหกสิบสอง หกสิบสามเนี่ย ชนปุ๊บมันก็ลงมาพอดีนะครับ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณตอนนี้เนี่ยราคาที่ย่อตัวลงมาผมว่ามันเป็นโอกาสมากกว่ามันไม่ได้ถึงว่าโอ้โหจะถล่มทลายกันขนาดนั้นมันเป็นเพราะว่าที่ราคาขึ้นไปหกสิบสี่ไฮที่หกสิบสี่บาทมันเต็มมูลค่าแล้วเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอัพไซด์ต่อจากนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยที่มันขึ้นไปหกสิบสี่บาทผมก็คุยกับพี่ตั๊กพี่ยุวนาถนะครับที่ดู
อืม
เจ เอ็ม ที แล้วก็ซิงเกอร์เนี่ยโอ้โหคุยกันแบบ
อ่า ครับ
กุมขมับแล้วล่ะไม่รู้จะเอายังไงต่อเพราะว่ามันเต็มแล้วจริงๆผมจะปรับต่อขึ้นไปเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้แนะนำให้นักลงทุนซื้อต่อแล้วนะครับการที่จะแนะนำนักลงทุนซื้อต่อหมายความว่าคุณจะต้องซื้อกันไปจนถึงปีสองพันยี่สิบสามเลยคือถือกันยี่สิบสี่เดือนนะไม่ใช่แค่สิบสองเดือนละมันยาวเกินไปนะครับเราก็เลยยังคงราคาเป้าหมายที่หกสิบสองบาทอยู่
อา อืม
อ่าแล้วก็เลยทำให้ราคาที่ลงมาเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสซื้อมากกว่าไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับในระยะสั้นอ่าแต่ว่าผมว่ามันเต็มมูลค่าแล้วจริงๆราคาเลยปรับตัวอ่อนตัวลงมาครับ
ครับคุณเบนก็บอกเองว่า JMART ทำเยอะมากนะจับมือกับคนนู้นจับมือกับคนนั้นจับมือกับคนนี้แล้วก็ไปจูงเพื่อน มาทำด้วยกันอีกนะครับ คือ connection เยอะมากและดูเหมือนแบบ ไม่รู้นะจะใช้ภาษิตอะไรนะ ถ้าอยากจะไปไวๆก็ให้ไปคนเดียว แต่ถ้าเกิดอยากไปไกลๆต้องไปด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
Outlook ที่มีต่อ JMART เอฟ เอส เอส ไอ เอ มองดีไม่ดีครับ จากนี้ไปครับ JMART
เอ่อเรายังมองดีนะครับเรายังมองว่ายังมีแนวโน้มที่สดใสนะครับถึงแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจเงินเฟ้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังดูกดดันภาพรวมตลาดแล้วก็เรื่องของการเอ่อ consumer spending แต่ว่า อย่าลืมว่า JMART เนี่ยมันยังมีบริษัทที่แทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของตัวเอ่อเศรษฐกิจภาพใหญ่สักเท่าไหร่ก็คือตัวของ เจ เอ็ม ที ใช่ไหมครับเอ่อผมคิดว่าจริงๆมันเป็นโอกาสซื้อด้วยซ้ำนะครับที่ราคามันลงมาในระยะสั้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวมูลค่าที่มันเต็มแล้วจริงๆหกสิบสองบาทเนี่ยถ้ามาดูในตัวของเอ่อราคาเป้าหมายของ เจ เอ็ม ที ที่พี่ตั๊กเขาให้ไว้เนี่ยก็แปดสิบบาทมันก็ชนแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเราคงไม่ได้ปรับในระยะสั้นตอนนี้เพราะว่าเรื่องของกำไรที่เราประเมินนะครับว่าปีนี้จะโตกัน
อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นปัจจัยใหม่ๆที่จะต้องปรับเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้นะครับเอ่อตัวของไตรมาสแรกออกมาดีก็จริงนะครับตัวของ
อืม
เจ เอ็ม ที แล้วก็ซิงเกอร์จะเป็นตัวที่ทำให้ JMART เนี่ยยังคงเติบโตนะครับ JMART เนี่ยเราประเมินตัวกำไรในไตรมาสแรกไว้ประมาณสามร้อยยี่สิบสองล้านบาทนะครับ
อืม
บวกทั้ง Q on Q และ Year on Year เช่นเดียวกันกับตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับ เจ เอ็ม ที เนี่ยบวกเยอะเลยด้วยนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Year on Year ซิงเกอร์บวก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year JMART เนี่ยจะบวกน้อยหน่อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับเพราะฉะนั้นมันบวกทั้งแผงนะครับ Outlook เนี่ยระยะสั้นมันยังดีอยู่คือถ้าลองเปรียบเทียบกับที่เราคุยกันมีเดียก่อนหน้านี้ Year on Year ก็บวกนิดหน่อย Q on Q ลงใช่ไหมครับแต่อันนี้มันยังบวกทั้ง
ครับ
Q on Q บวก Year on Year เนี่ยมันก็เลยยังมี Outlook ที่เรายังชอบอยู่นะครับถึงแม้ลงมาตรงนี้เนี่ยมันลงมาเปิด upside ด้วยซ้ำนะครับลงมา ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เนี่ยผมคิดว่า upside มันมากพอที่เราจะกลับเข้าสะสมในระยะสั้นได้ด้วยซ้ำไป
อืม ครับคุณเบนเลือก JMART เป็น top pick ในกลุ่ม ไอ ซี ที ด้วยใช่ไหมครับชอบมากขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณเบน
ถูกต้องครับจริงๆเนี่ยหุ้นทั้งหมดที่ผมดูประมาณยี่สิบกว่าตัวเนี่ยตัว JMART นี่เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดอยู่แล้วด้วยครับ
ขอสามข้อทำไมคุณถึงชอบ JMART มากขนาดนี้คุณเบนเชิญครับ
ครับข้อแรกคือลูกๆนะครับลูกๆเขาเนี่ยเป็นคนที่รักคุณพ่อมากนะครับเจ
อภิชาตบุตร
เอ็มทีเนี่ย เป็นคนกตัญญูมากทำกำไรให้ JMART มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยถือว่าต่ำนะครับเอ่อเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องกำไรที่จะลดลงหรือว่าตัวตรงนี้เรายังไม่เห็นเลยว่า เจ เอ็ม ที มันจะมีโอกาสที่กำไรมันทรงตัวหรือลงด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยคือลูกๆที่ดีนะครับซิงเกอร์ เจ เอ็ม ที แต่ละคนเก่งมากนะครับก็ทำให้ตัวของ JMART ดีขึ้น ข้อสองก็คือเรื่องของ synergy นะครับการที่เขาขยายธุรกิจเนี่ยมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับปีนี้เนี่ยเรายังมีเขา JMART เนี่ยมันยังมีโปรเจกต์อีกหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับมันยังมีทั้งเรื่องของการไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆเพื่อที่จะเสริมตัวของป่านี้นะครับถ้าเกิดใครใจใครจำกันได้ผมเคยเล่าว่า JMART มันคือป่าป่าหนึ่งนะครับที่มีต้นไม้หลายต้นมากเขากำลังหาต้นไม้ใหม่ๆอยู่ต่อเนื่องโดยตลอดนะครับมีลำธารมีสัตว์ป่ามีอะไรช่วยเกื้อกูลกันมันไม่ใช่ป่าที่หยุดโตมันยังขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการลงทุนเขาที่ยังมีอยู่เนี่ยผมเลยยังชอบ JMART เป็นปัจจัยที่สอง นะครับประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการเติบโตนะครับเอ่อถ้าเรามองในเรื่องของ growth ในอีก สามสี่ ปีของ JMART เนี่ยเอ่อตัวของการกำไรการเติบโตปกติเราคุยกันว่ามันจะโตแบบ เอ่อค่อยๆลดลงใช่ไหมครับโตสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบค่อยๆเฉลี่ยค่อยๆลดลงเพราะว่าพอเราโตมากขึ้นอ่าเรื่องของการที่เราจะเติบโตให้ได้เรทเท่าเดิมในปีก่อนมันก็ค่อนยาก challenge ขึ้นนะครับแต่ JMART เขาตั้งเป้าไว้ถ้าถ้าใครติดตามคุณอดิศักดิ์เขาพูดมาตลอดว่าจะโตแบบ
ครับ
J curve ใช่ไหมครับ J curve ก็คือโตขึ้นแบบตัว
อา
J เลย exponential growth กันแบบสุดๆไปเลยนะครับ
อา ครับ
การประเมินของเราก็ใกล้เคียงกับที่เขามองนะครับว่าตัว เจ เอ็ม ที เนี่ยมันจะโตกันชนิดว่าสามปีต่อจากนี้แบบห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ JMART มันก็จะโตแบบเดียวกันก็คือ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะหาหุ้นแบบไหนที่จะโตสามปีระดับนี้ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในในตลาดใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยชอบตัว JMART ด้วยเหตุผลสามข้อนี้ครับ
ครับ แต่คุณเบนก็ยังใจแข็งที่จะยังไม่ขยับราคาเป้าหมายของ JMART ขึ้นไปใช่ไหม
ครับก็ณตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยใหม่ที่ทำให้เราต้องปรับตัวของราคาเป้าหมายนะครับก็ยังคงเป้าหมายไว้ที่หกสิบสองบาทอยู่ครับ
ครับ ครับ แนะนำซื้อ JMART ชอบมากที่สุดในกลุ่ม ไอ ซี ที เป้าพื้นฐานปลายปี หกสิบสอง บาทนะครับ โปร ห้า เดือน ห้า สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ เอ่อ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ